หมอเปิ่นจัดกระดูก
ภาษา หมอเขาเรียก tinnitus คือเสียงดังในหู จากการกระเทือนของ สัญญาณประสาทถ้าเป็น chiropractic เราจะดูที่สัญญาณประสาทแต่ถ้าเป็นหมอ chiro หมอแผนปัจจุบันเขาบอกว่ามี ปัญหากับหูชั้นกลางชั้นในอาจจะมีหินปูนบ้างอะไรบ้างน้ำหล่อเลี้ยงในหูไม่เท่ากันอะไรลักษณะอย่างนั้นนะแต่จริงๆ chiropractic เราไม่เชื่ออะไรแบบนั้นนะเราเราดูที่สัญญาณประสาทที่หล่อเลี้ยงหูชั้นกลางชั้นในมากกว่าทีนี้วิธีการที่จะไป รักษาสำคัญกว่าว่าการวินิจฉัยหรือ diagnosis ว่าเรารู้อย่างนั้นอย่างนี้ว่าเป็นน้ำหล่อเลี้ยงในหูไม่เท่ากันมีหินปูน หลุดเข้าไปในช่องหูหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ทำให้คนไข้หายป่วยไม่ได้ตรงนั้นก็ไม่มีความสำคัญเลยเพราะว่ารู้แล้วก็ช่วยไม่ได้ก็ไม่มีไม่มีประโยชน์อะไรแต่ทีนี้พอมาถึง chiropractic เราเราช่วยได้ ให้คนไข้หายได้อย่างง่ายกว่าเลยเพราะเราเรารู้ว่าสัญญาณประสาทเท่านั้นที่ไปรบกวน การ รับรู้หรือได้ยินเสียงของหูชั้นกลางชั้นในเรามาดูว่าสัญญาณประสาทส่วนไหนล่ะที่มีปัญหาก็คือ ข้อกระดูกของขากรรไกรหรือกรามส่วนนี้ส่วนหนึ่งกระดูกคออีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ที่เกิดการกระเทือนเราก็เข้าไปปรับ สัญญาณประสาทให้ให้เป็นปกติตรงข้อต่อกระดูกคอส่วนหนึ่งแล้วก็ดูว่าขากรรไกรของตัวคนไข้หรือผู้ป่วย มีปัญหาถูกกระทบกระเทือนอยู่ หรือเปล่าเราก็เข้าไปแก้ไขตรงส่วนนั้นอีกส่วนหนึ่งแต่ที่แน่ๆไอ้หูที่สัญญาณประสาทที่มาจะหล่อเลี้ยงในหูมาจากก้านสมองนะครับเขาเรียก cranial nerve ไอ้ไอ้ตรงนั้นอ่ะ มันอยู่ในในสมองถ้าจะเกิดการกระทบกระเทือนหรือการเกิดการอักเสบนะมันก็จะมีแค่เฉพาะส่วนปลายเท่านั้นทีนี้ส่วนปลายของการสมองที่อักเสบเนี่ยเราก็มาดูตรงระหว่างกลางทางหรือเปล่าไม่ใช่แค่เป็นแค่ส่วนปลายที่เกิดการกระทบกระเทือนเพราะฉะนั้นหูมันอยู่ข้างในคงไม่ได้กระเทือนง่ายๆอะไรง่ายๆนะก็ดูรอบๆบริเวณของหูว่าตรงส่วนไหนที่มีการเบี้ยวหรือเอียงหรือกระเทือนกับสัญญาณประสาทแล้วก็มาปรับตรงนั้นแล้วส่วนใหญ่แล้วคนไข้ที่มาหา ไคโรแพรคติกก็จะเป็นจะเกิด อาการดีขึ้นอย่างเร็วเพราะเพราะเพราะว่าการตอบรับจากการรักษาแบบไคโรแพรคติกแบบนี้ ช่วยคนไข้ได้จริงๆแล้วก็เห็นผลอย่างเร็วด้วย เหมือนกันหูดับหรือหรือหรือหูลดการรับได้ยินเสียงลงลักษณะเดียวกันเป็น มาจากสัญญาณประสาทที่หล่อเลี้ยงตรงส่วนนั้นเกิดการกระทบกระเทือนบางคนหู จริงๆแล้วอ่ะต้นกำเนิดของไคโรแพรกติกเนี่ยมาจากคนไข้ที่หูหนวก โดยตรงเลยนะว่าเรา เคสแรกที่เราเรารักษาคือคนไข้ คนป่วยซึ่งหูดับอยู่ประมาณเจ็ดปีจากการรักษาแบบไคโรแพรกติกครั้งแรกเขาก็เริ่มมาได้ยินเสียงรถที่วิ่งอยู่บนถนนหน้าบ้านเขาได้เลยครั้งแรกครั้งเดียวเลย เราเราถึงมั่นใจว่าไคโรแพรกติก เน้นไปที่สัญญาณประสาทแล้วสัญญาณประสาทพอเป็นปกติมากขึ้นเนี่ยสุขภาพชาวบ้านเขาก็เริ่มดีขึ้นทุกอย่างเลยไม่ว่าจะส่วนไหนก็แล้วแต่ไม่ใช่เฉพาะหู จะเป็นเลือดกำเดา ปวดประจำเดือนปวดท้อง ลำไส้มีปัญหาลำไส้แปรปรวน โรคไทรอยด์ทุกโรคมีสาเหตุมาจากสัญญาณประสาทหรือการสั่งงานของสมอง ไปสู่ส่วนต่างๆร่างกายเกิดการผิดปกติฉะนั้นไคโรแพรกติกเราเราถึงได้บอกว่าเรา ถึงจะเป็นธรรมชาติบำบัดหรือใช้มือรักษาแต่เราเน้นไปที่สาเหตุของของปัญหาของสุขภาพเป็นหลักแล้วทุกเคสเกือบจะทุกเคส ก็จะมีมีการตอบรับ เป็นอย่างดีด้วยเขาเขาเพราะเขา จะมีมีมีการพัฒนาเปลี่ยนปรับตัวเองให้เป็นไปตามธรรมชาติได้ดีขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นตามปกติที่เขาควรจะเป็น ปัญหาที่คนไข้เป็น ไอ้โครงสร้างส่วนบนเบี้ยวๆเอียงๆจะเกิดจากการนอนตะแคงนอนตะแคงเอาเอาแก้มไปแปะกับหมอนลักษณะอย่างเงี้ยอยู่เป็นเวลานานหรือว่านั่งเท้าคางจนขากรรไกรเริ่มบิดเริ่มเอียงไปไปไปเริ่มกระเทือนกับเส้นประสาทก็เลยมีปัญหาลักษณะอย่างนี้ออกมาแล้วก็แนะนำว่าอย่าไปดันแก้มหรือดันคางให้เบี้ยวไปกระเทือนกับเส้นเส้นประสาทอีกใช่ไหมมันก็นอนหงายมากขึ้นนอนตรงๆมากขึ้นอย่าก้มหน้ามาก แล้วก็พยายามบริหารกรามหรือขากรรไกรให้กล้ามเนื้อตรงนี้แข็งแรงขึ้นจะได้ประคับประคองส่วนของข้อต่อตรงขากรรไกรได้ดีขึ้นแล้วจะได้ไม่ไปรบกวนสัญญาณประสาทคนไข้ก็จะมีมี มีสุขภาพดีขึ้นบางคนเป็นมากถึงขนาด ที่ที่ เขาเรียกว่าตาตาสายตาดำกระตุกอะ เพราะกระเทือนสัญญาณประสาทไม่ไม่ใช่เฉพาะแค่เสียงดังในหูอย่างเดียวรบกวนสัญญาณประสาทของก้านสมองหลายๆส่วนรวมๆกัน จากจากพฤติกรรมลักษณะเดียวกันคือนอนชอบนอนตะแคงแล้วก็ดันแก้มดันคาง นั่งเท้าคางเล่นอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่รู้ว่าปัญหาที่ตามมาจะเป็นอะไรบ้าง
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คลินิกสว่างโลกทั้ง หก สาขาดังนี้ สาขาเมืองทองธานี สาขาเดอะวอล์คเกษตรนวมินทร์ สาขาเดอะมอลล์บางกะปิ สาขาธัญพักษ์ศรีนครินทร์ สาขาเทรนดี้สุขุมวิทซอย สิบสาม และสาขาทีออนทรี